เจ็บตรงไหน
โอเค
ข้างบนเหมือนเดิมเหรอ
อ๋อลองกดดูครับกดดูไม่เจ็บ ขัดจะเจ็บตรง
เนี่ยถ้าเราทำหา
ตรงนี้นะ
ประมาณมุมมุมใช่ตรงนั้น
ตาใกล้แสดงว่าเราเก็บตรงนี้มันก็เลยแดงไวอ่ะ มันก็เลยแดงช้ำอย่างนั้นหรือเปล่า แล้วถ้าเราไม่ค่อยๆทำเงี้ยมันสตอมันจะเสียเหมือนเมื่อวานนะ
ฉันดูอีกทีสิวะ
เอาไงดีวะหมู
เจ็บกว่าข้างนั้นอีกเหรอคะ
อันนี้ซ้อมไปก่อนนะ
โอ้
มีกันซ้อมด้วย
มีการซ้อมด้วย
จะได้แบบเผื่อใจไว้เยอะ
ดีนะที่เมื่อกี้พี่เขาไม่ให้ความหวัง หมู แต่ครั้งนี้เจ็บจริงอ่ะ บวมหนักมากเลยครั้งนี้
ๆโอเคเข้าใจ
แม่ แม่ ก็หายตัวเขาตัวซาตัวของตัวแต่ละ ตัวตา เต้นน้ำมา อืม หมอ มันก็แต่เสียตังค์
ได้แล้วแหละ
ออกแล้วค่ะ เหลือดึงออก
โอ้ยหนูก็ยังคิดว่ายังไม่เสร็จ
มันก็ตัวฉันออกใช่ไหม
บวมมากบวมบวม
อืมใหญ่มากเลย ใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกว่ะ
น่าจะเท่าๆกันนะแต่เมื่อกี้มันสองชิ้นไง